นกเขา
คูจุก จุกดูน้องมันเฝ้าคูหาชูวัน
เงินเยอะแบบนี้ร้องได้สิบเพลงเลยครับ
พี่ปักใจ
ลูกมันรักกันรักมันก็มีแต่ใจ
เปลี่ยนเพลงเลยนะคะร้องไม่ได้แล้ว
เกลือ
บ้าวสาวปาน
ขอหนุ่มเบาสาบานแทรกนะ
รางวัลอย่า ตอนนะครับรางวัลต่อเนื่อง
จริงจังเลย
เอาจริงจัง เสียงไม่ไป
แนมกับเต็มเลย
อยู่บ้านแม่ขอพายขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ใครรู้ไม่รู้ทักษิณลูกรอไปชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว แต่แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวพออยู่กันเดียวเดียวก็เกิดลอยน้ำเน่า ก็อยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะมาแดงดอย จนเลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกไหลรักมาสุดแรง สัญญาณหน้าฝนมันเก่าหัวใจต้องเศร้าเราจะลำบาก
เพียงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่และเสียไม่เข้าใจทำไมถึงชอบแพงปาก มันด่าผู้ชายหลายใจจังหวัดเสียชักรำคาญเลิกกัน
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในไม่ตกมือให้เดียว ง่ายๆผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว
พวกโลกพวกโลกหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนแล้ว เพื่อนเหงายอมเข้าใจว่าเหงาคือสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
ร้องเพลงบาสาวก็ร้องเพลงบา
ร้องเพลงบาสาวก็ร้องเพลงบา
รอบรักมีนานนะตะวันมา ความเหงาเป็นผู้บวชผู้ลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนแล้ว คนเหงายอมเข้าใจคนเหงาคือสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
ร้องเพลงบาสาวก็ร้องเพลงบา
ร้องเพลงบาสาวก็ร้องเพลงบา
รอบรักมีบางนะตะวันแดง ได้มาอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ
ต้องไป
วินมอไซค์ให้คาราบาว
เราต้องช่วยกันว่าอีกไม่นานนั้นจะมีความเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวเปลี่ยนเรา เป็นบ้านบ้า
หนุ่มบ่าวกับสาวบ่าวสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักเขาระห หนุ่มบ่าวสาวบ่าวหนุ่มบ่าวกับสาวบ่าวสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน
รักทรหด
ผลนี้ลูกครับ